สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่องวันวาเลนไทน์เป็นวันที่เศร้าที่สุดนะคะ ไปเชิญรับชมได้เลยค่ะ เฮ้ยกรไปหายไปไหนเนี่ย หายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วกรหายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่เป็นไร วันนี้รอสักหนึ่งวัน วันนี้ไปกินซูชิดีกว่า วันวาเลนไทน์กรไม่เคยติดหัวใจให้หนิงเลย ไปกินซูชิดีกว่า เอ๊ะ นั่นมันกรนี่นา กรไปอยู่กับใครอะ ไปแอบดูกรดีกว่า จอดรถตรงนี้แหละ กรดีกว่า กรอยู่กับใครอะ เฮ้ย กรไปจูงมืออยู่กับใครเนี่ย โห ต้องไปเคลียร์กับจอนหน่อยละกัน ต้องไปเคลียร์กับกร กลับบ้านไปก่อน ไม่กินแล้ว ไม่กงไม่กินมาแล้ว ซูชงซูชิเนี่ย เอ๊ะนั่นมันรถหนิงนี่นะ หนิงไม่เห็นหรอก ต้องไปคุยกันที่บ้านแล้วแหละ จอดตรงนี้แหละ ไปอยู่ด้านหน้า เฮ้ยถึงบ้านสักทีนะ น้ำค้าง ค่ะ นี่ก็เป็นแฟนกันมา1 เดือนแล้ว นี่พวกเราก็เป็นแฟนกันมา1 เดือนแล้วนะ น้ำค้าง <gasps> แฟนกันมา1 เดือน เป็นไปได้ยังไงล่ะ ที่แท้ที่การบอกว่า ไปทำงาน ที่ไม่กลับมาทุกค่ำทุกเช้า ก็มาอยู่กับอีนางนี่เหรอเนี่ย ต้องไปคุยสักหน่อยแล้วแหละ จะชวนเพื่อนใครมาดีนะ ไปชวน น้ำฝนมาคุยด้วยดีกว่า น้ำฝน น้ำฝน อ้าว หนิงมาได้ไงอะ่ะ แกอย่าร้องไห้ดิ แกเป็นอะไร ก็ตอนแอบไปมีคนใหม่นะสิ หนิง เอ้ยนะสิ น้ำฝน ป้าเดี๋ยวฉันไปคุยด้วย แกไปคุยนะ เดี๋ยวฉันจะพูดกับกรเอง โอเค แกช่วยเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยกันนะ โอเค ฉันช่วยเป็นกำลังใจแกแน่นอน ฉันเป็นเพื่อนแก ฉันไม่มีวันทอดทิ้งแกหรอก กร เฮ้ย หนิง มาได้ไงอ่ะ หนิง นี่ใครเหรอคะคุณ แฟนผมเองอะ นี่กรณ์ที่แท้กรณ์ก็หลอก น้ำค้างมาเหรอเนี่ย ใช่กรณ์มีแฟนตั้งแต่ตอนที่กรณ์ยังไม่มีตั้งแต่ที่กรณ์ยังไม่มาคบกับน้ำฝนน้ำค้างอ่ะกรณ์ก็มีแฟนตั้งแต่ ได้ตั้งแต่ไรแหละอย่าไปนะ จะไป ไหนมันก็เรื่องของฉันหนิงไอ้หนิง ไปไหน มานี่ ต้องมาคุยกันให้รู้เรื่องนะหนิง อย่ายอมรับความผิด นะหนิง กรณ์ที่แท้กรณ์ก็หลอกหนิงมันเหรอเนี่ย กรณ์ขอโทษนะหนิง กรณ์ไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะ นี่เมื่อ6 ปีก่อน ก็ความรักของเรามันก็ไม่เคยสำคัญผูกพันกันเลยเหรอ ใช่ความรักเมื่อ6 ปีก่อนไม่เคยผูกพันกับกรณ์และไม่เคยสำคัญเลย วันวาเลนไทน์นี้เป็นวันที่ธรรมดาที่สุด แต่ วันวาเลนไทน์นี้เป็นวันที่เศร้าสำหรับหนิงนะ หยีไม่มีหน้าใครมาเอาหน้าเหมือนแมวสินะ ผัวก็ไม่เอาใครก็ไม่เอาผู้ชายบนโลกนี้ไม่มีใครเอาแกแล้วแหละยายหนิง นี่แกจะพูดมากเกินไปแล้วนะ อีน้ำค้าง นี่แน่ นี่แน่ โอ้ยเจ็บนะหนิง ฮ่าสมน้ำหน้าที่จำกันบ้างว่าไม่ต้องมาแย่งผัวเพื่อนหนิงเกินไปแล้วนะหนิง แล้วก่อนล่ะ มีแฟนอยู่แล้ว ยังไปเอาแฟนคนอื่นอีก มันเกินกว่าที่หนิงทำกับผู้หญิงหน้าด้านอย่างแก อย่าง yaya น้ำค้างเนี่ยเหรอ ยายน้ำค้างหน้าด้าน นี่ น้ำค้าเอ้ยน้ำฝนช่วยพูดหน่อยดิ นี่ หน้าน้ำหน้าอย่างแกน่ะควรจะไปเป็นหมาวัดมากเลยนะยีน้ำค้าง นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะน้ำฝน แต่เอ๊ะหน้าแปลกๆนะน้ำฝน นี่เพื่อนสมัยมัธยมฉันนี่ ยีน้ำค้าง โหฉันอยากจะพูดเลยนะว่าแกน้ำหน้าอย่างแกควรไปเป็นหมาวัดมากแก หืมแกไม่มีวันที่จะไปมีแฟนหรอก อีน้ำค้าง น้ำฝน ฉันขอโทษ ไม่ต้องมาขอโทษฉันเลยนะ ทำให้เพื่อนกับฉันกับแก มันจบลงแล้วแหละ น้ำฝน ขอโทษ ไม่ต้องมาขอโทษฉันแล้ว อืมหนิง จะให้อภัยมันไหม ให้ ไปเถอะเรื่องนี้มันจบกันแหละ ก็จะวันแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง ก็จะเป็นนะคะกับละครสั้นเรื่องวันวาเลนไทน์ปีนี้เป็นวันที่เศร้าที่สุด ไม่มีใครตกใจเลยทุกคน บ๊ายบายค่ะ แก ฉันขอชนไอ้นี่นะ แก ชนเหรอ เออ ชนไงผู้หญิง จะชนอีนางผู้หญิง คนหาย